กลับมาเจอกันอีกครั้งกับโคตรเด็ดรายการนะครับผมยังไงวันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 2565 ครับผมมี 3 คู่เด็ดๆมาให้ดูกันด้วยรายการนะครับผมอาจจะเป็นคู่ไม่ใหญ่แต่ว่ายังไงก็น่ากาน่าลุ้นน่าลองเหมือนกันนะครับผมยังไงใครที่อยากจะลองกาลองลุ้นดูนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้ที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้เลยละกันนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์โดยตรงได้เลยนะครับผม FIFA 12 Go นั่นเองนะครับผมมันว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครสะดวกทางไหนก็สามารถที่จะสมัครได้ช่องทางนั้นเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับ Degerfors ครับผมพบกับ AIK Solna นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงกันแล้วแต่ในคู่นี้เตะ 2 ทุ่มนะครับผมหรือว่า 20 นาฬิกาบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงใครที่ สนใจในบอลคู่นี้นะครับผมก็ลองดูที่ผมนำมาให้ดูกันแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น head to head หรือว่าจะเป็นผลที่ผมพูดออกไปนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงแล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู head to head ของคู่นี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมทางด้านของ เดเกอร์ฟอร์สนะครับผม3นัดล่าสุดนี่แพ้ไป2ชนะมา1นะครับผมส่วนทางด้านของโซน่านี่ก็เรียกได้ว่าทางด้านของโซน่านะครับผมก็3นัดล่าสุดนะครับผมก็ ชนะ2แพ้1นะครับผมส่วนสถิติการพบกันนี่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสูสีนะครับผมก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะแล้วก็มีไม่มีเสมอนะครับผมแต่เป็นทางด้านของโซน่านะครับผมที่เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็ชนะไปถึง2นัด2นัดจากการเจอกันทั้ง3นัดนั่นเองนะครับผมแต่ว่านัดล่าสุดนี้เป็นทางด้านของเดเกอร์ฟรอสนะครับผมที่เอาชนะได้เพราะฉะนั้นแล้วยังไงผมคิดว่ายังไงโซน่าน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าขออนุญาตกาที่โซน่าแล้วกันนะครับผม คู่ต่อมาครับผมซันสวายครับผมพบกับเยการ์เด้นนั่นเองนะครับผม JIF นะครับผมGIF นะครับผมซันสวายเจอกับเยการ์เด้นนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวผมเองนี่ขอออกตัวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าผมเองก็ไม่รู้เลยนะครับผมว่าไอ ซันสวายนี่มันคือทีมอะไรนะครับผมแต่เยการ์เด้นนี่ก็เคยเห็นผ่านๆตามาบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชื่นชอบการดูบอลหรือว่าคนที่ชื่นชอบการที่จะกาทีมนู้นทีมนี้ลองดูลองเสี่ยงทายเสี่ยงดวงดูก็น่าจะได้เคยเห็นผ่านๆตากันบ้างนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ในคู่นี้นี่ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ยากนะครับผมเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมเองเนี่ยไม่รู้จักกับซันสวายเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเราก็ต้องพึ่ง head to head กันอย่างเดียวแล้วแหละนะเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าระหว่างซันสวายพบกับ เยกาลาเดนนี่ในเวลา3ทุ่มไม่ใช่3ทุ่มสิในเวลา4ทุ่มครึ่งนะครับผมว่าในคู่นี้นี่ head to head เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม ก็ออกมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทางด้านของ ถ้าเทียบจากสถิติการพบกันนี้ก็เป็นเยกลาเด้นนะครับผมที่เรียกได้ว่าทำได้ดีกว่านะแต่ก็พูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าใน3นัดที่เจอกันล่าสุดนี้มีหมดเลยนะครับผม มีเสมอ2ครั้งแล้วก็เป็นเยกาเด้นที่ชนะได้4-1นั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็เรียกได้ว่าซันสวายนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะที่สามารถที่จะเอาเสมอทางด้านของเยกาเด้นได้นะครับผมแต่ว่ายังไงผมคิดว่าเยกาเด้นก็น่าจะ มาแน่นอนนะครับผมในคู่นี้ ก็เอาเป็นว่ายังไงในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผมซันสวายพบกับเยกราเดนนี่ก็ผมขออนุญาตกาที่เยกราเดนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมากันเลยดีกว่านะครับผมเมลพบกับเจฟนะครับผมเรียกได้ว่าทีมที่มีพยางค์เดียวทั้งคู่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมลหรือเจฟนะครับผมก็เตะกันในเวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถ้าเกิดว่าดูโลโก้นี่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะครับผมส่วนตัวผมนี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นการรู้จักดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะส่วนใหญ่ผมเองเนี่ยก็จะไปดูพวกบอลพรีเมียร์ลีกบอลลาลิก้าสเปนอะไรอย่างนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมส่วนบอลดิวิชั่นรองๆนี่ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ เวลากาบอลเนี่ยผมจะกาแค่อาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็จะนำคู่มาวิเคราะห์แล้วก็นำคู่มาดูว่าเอ้ยคู่ไหนน่าสนใจนะครับผมแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆในช่องโคตรเด็ดเนี่ยแหละนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเมลนี่ชนะ3นัดติดเลยแล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหภาษีดีกว่าเห็นเลยแล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของเชฟนี่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหแพ้มา3นัดติดต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะเคยเจอกันแต่ว่าสถิติมันก็เนิ่นนานแล้วซึ่งเรียกได้ว่าไม่เป็นผลในการที่จะเอามาตัดสินหรือว่าเอามาวิเคราะห์กันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงผมคิดว่าหลังจากที่ดูสถิติการพบกันสถิติของทั้ง2ทีมเนี่ย3นัดล่าสุดนะครับผมว่าจะเป็นเมลหรือเจฟเนี่ย ก็เป็นทางด้านของเมลเนี่ยดูดีกว่าเห็นเลยด้วยกันนะครับผมเพราะว่าชนะมา3นัดติดก็เรียกว่าชนะอีกสักตาหนึ่งจะเป็นไรไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงผมขออนุญาตกาที่เมลละกันนะครับผม ก็เป็นว่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของผมด้วยละกันนะครับผมยังไงใครที่อยากจะสมัครก็อย่าลืมละกันนะครับผมก็สามารถเข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ FIFA12 Go นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยละกันนะครับผมส่วนตัวผมในสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมช่วงนี้ฝนตกบ่อยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยละกันนะครับผมอย่าให้ร่างกายตัวเองอ่อนแอเพราะว่าอาจจะได้รับเชื้อโควิด-19 เข้ามาเพิ่มด้วยก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ